นักดนตรีวงนี้ครับ
อ่า
ไปเจอด่านไหนก็ตรวจเยี่ยวด่านนั้นเลยครับ
ทำไมอะครับ
ดูมือกลองก่อนครับ
<laughs> โอเค วันนี้พอเป็นน้ำจิ้มนะครับให้เนเบียและก็ทางให้ทางเนเบียนะครับมาทักทายบ้านตัวเองบ้าน เอ็น บี ที่อยู่ในซูมแล้วก็อยู่ในไลฟ์ของเราตอนนี้อยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ วันนี้เราจะอยู่กันเพื่อซ้อมกันเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรที่ครูเบียร์กับเนเงินแพมออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะได้เห็นอะไรกุ๊กกิ๊กหวานแหววนะครับติดตามเกาะติดเพจไว้เลยนะเพจบัตรไว้เลยนะเกาะติดไว้เลย
นักนักดนตรีวงนี้ครับ
อ่า
ไปเจอด่านไหนก็ตรวจเยี่ยวด่านนั้นเลยครับ
ทำไมอะครับ
ดูมือกลองก่อนครับ
<laughs> โอเค วันนี้พอเป็นน้ำจิ้มนะครับให้เนเบียและก็ทางให้ทางเนเบียนะครับมาทักทายบ้านตัวเองบ้าน เอ็น บี ที่อยู่ในซูมแล้วก็อยู่ในไลฟ์ของเราตอนนี้อยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ วันนี้เราจะอยู่กันเพื่อซ้อมกันเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรที่ครูเบียร์กับเนเงินแพมออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะได้เห็นอะไรกุ๊กกิ๊กหวานแหววนะครับติดตามเกาะติดเพจไว้เลยนะเพจบัตรไว้เลยนะเกาะติดไว้เลย